เฮ้ย เฮ้ย ตาเอ๋ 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 ดาตาอยู่ไหน ตาเอ๋ ตาเอ๋ ดาตา สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก เฮ้ย ตาเอ๋ ดาตา ป๊าป๊าอยู่ไหนลูก ป๊าป๊าอยู่ไหนครับ ดาตา ดาตา เดินสิลูก เดิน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 มารถเร็ว เดินเดินเดิน ทำไรอ่ะ จะเต้นเหรอ ทำไรอ่ะ ตาไม่เอาลูก ตาครับ จะได้ของเล่นเหรอ ตา ทำไรอ่ะ ทำอะไรครับดูปลาเหรอ ตาปลา หนูชอบปลาเหรอลูก ปลามีกี่ตัวนับสิ จ้า ปลามีกี่ตัวลูก ฮะ ดาตา ตาครับ ปลามีกี่ตัวลูก 1 2 3 4 5 6ดูสิลูกปลามีกี่ตัว ตาตา เฮ้ย อะไรเย้า อะไรยะ ตาครับ นับปลาสิลูกปลามีกี่ตัว ฮะ ปลามีกี่ตัวลูก ตา ตา ตัวนั้นเหรอชอบตัวนั้นเหรอตาชอบตัวไหน ตาชอบปลาตัวไหน ตัวนี้เหรอ ชอบตัวนั้นเหรอ ตา ตาเซมาม่า ตาเซฮาเดอฮาเดอ ฮาเดอสิลูก ปลา ปลา ปลาเรียกปลาสิลูกปลา ปลา ตาเอ๋ปลาสิ ตาเอ๋ไอ ตาทำตาหวานทำไง ตาหวานตาหวาน ตาหวานสิ ตาหวานตาหวาน ตาหวาน ตาหวานตาหวานอย่างนั้นเหรอเอ้ย ตาทำตาหวานนะมะ ไม่เอาร้อนร้อน ร้อนตาหวานตาหวานหน่อยเร็ว ตาหวาน ตาหวานเหรอ ตาหวานอุ๊ยน้ำลายเต็มตาหวาน ทำตาหวานตาหวาน ตาหวาน จ้ะจ้ะ ตาอะ ทำไรอ่ะ อายไม่เอาลูกอาช อายอาช จ้าทำตาหวานอีกทีสิ ตาครับ ตา ฮาเดอ ฮาเดอ ฮาเดอฮาเดอสิ ฮาเดอ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วนะจะใส่รองเท้าเหรอใส่ไม่ได้เหรอลูก ของป๊าป๊า ของป๊าป๊าอะ ลองดูลูกดูนะจะใส่รองเท้า ตาของป๊าป๊าลูก ดูคันนี่แก ของป๊าป๊า ต้าหนูใส่ไม่ได้หรอลูกมันใหญ่ จริงๆ จริงๆตา โอ้ใส่ได้ด้วยเหรอ ตา ตาหวาน ตาหวานทำไงอะตาหวาน ทำตาหวานดิ ใส่รองเท้าละไม่สนใจละ